การครูบาอาจารย์พ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่สูง ที่เคารพสุผู้สุคนกับผมหมอลำเคนดาเหลา ศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สาขาศิลปะการแสดงหมอลำเฮา อ้าว เต้นของเฮาก็คอยเลื่อนคอยย้ายเอา ไม่ของเฮากาดำไปเล่นสาวนั่งรุ่นเป่าไปแค่น้อย กาดำเป่าไล่สอยสุดสะแน่นแล่นแต่ก่อนหรือหลังพุทธกาลแล้วอีแม่ตอนนี้ยังบ่หูบ่ไหนแท้แน่นอนฟังเสียงแค้นและอยากฟ้อนออดซ่อนมวนนวลหูได้นอ หลายสมัยหลายคู่ได้หมูหมอแค้นเอ่ยเป่าทั้งเย้าทั้งเตยสีท่านดอนจอนเขาใส เป็นจังไหนละพอใหญ่แม่ใหญ่คิดเห็นข้าวตั้งแต่น้อยได้ลงเล่นพวงขี้เดี๋ยวนี้ตีเฮาเถ่าหูตาบ่เห็นหงลูกหลานจูงไปเหี่ยวขี่เต็มที่แล้วแกชะล่ามามาฟังลำไข่เช่นดาเหลาเขาซาแม่อุดมศิลป์กะมาบุญกองซ่อนไส้กะมาเป็นดาราแท้ๆมาแม่สิอยู่หยังเสียงล่ำเสียงแค้นว่าท่านสิ้นเสียงพินเขายังอยู่เอกลักษณ์คาลัมมีแท้แต่อีสาน นี่แหละอีสานเฮาถ้าไผผ่านอีสานไต่โคราชบุรีรัมย์มาร้อยเอ็ดหนองคายเฮาท่านได้ยินเสียงล่ำก็ได้ยินเสียงแค้น ถ้าได้ยินเสียงแค้นก็ได้ยินเสียงล่ำ จะเป็นอีสานของเฮาอีสานเป็นชื่อของภาคซึ่งหมายถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนอีสานเป็นชื่อของคนที่เกิดอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อีสานไม่ใช่ชื่อและสักต่ำหากแต่เป็นชื่อแห่งเทพเจ้าดังปรากฏในทชัคสูตรแห่งพระสูตรตันตาปีฎกเล่าว่าภูตะปุพังภิกขเวเทวาสุปสังขโมสมุปปพยุนโหโหสิซึ่งแปลว่าเรื่องเคยมีมาแล้วฮ้อนหำได้ยินฟ้าห้องนำทั้งเวียงจันทน์ลั่นตึงคิดถึง
แถวไชยวานอุดรพีน้องบัวบ้านเรา อำเภอไชยวานแฟนเก่า แฟนข่อย ก็เจ้าเพียงว่ารักษาผมแหม นอนเฝ้าอยู่มันก็งอกตี ไปบอก <laughs> ขอบคุณทุกคนเด้อ
นำกันเลยนะครับเพื่อน งานเลยนะครับเชิญเลยครับ พี่น้องกันนะครับ พี่ชายขอ นำเพื่อนนะครับจาก พี่น้องครับจากคร่าวๆนะครับ หลังจาก ทางมหาวิทยาลัยนะครับเป็นได้ เราก็ช่วงการจุดบั้งไฟเฟืองนะครับตามลำดับ ในช่วงเวลาที่ ประกอบพิธีตัดไว้ลูกนิมิตนะครับแต่คงจะมี รายละเอียด อีกหลายอย่างอยู่นะครับแต่คงจะได้นำเรียนพี่น้องไว้
ที่ราชการนักศึกษาจังหวัดขอนแก่น ได้นำผ้าป่ามา ทอดถวายในโอกาสเทศกาลหลวงปู่ฝ่ายที่สงฆ์องค์ประธานที่เจ้าคณะอำเภอไชยวานนะครับจะพูดครับ ท่านที่อยู่ข้างนอกได้ยินเสียงนี้แล้วก็ อาจจะ พนมมือนะครับ ทุกท่านกล่าวคำบูชาพระไตรพร้อมกันครับ อิมินา สักกาเร นะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเร นะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ กา เร นะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ ธัมมังนามัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า โปรดทานว่า สัมมาสัมพุทธัสสะ คัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณัง สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติยันติ
โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ
มานิ
มะยัง ภันเต ปังสุกุระจีวรานิ
นิ
สัพพิสัพปะริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสุกุระจีวะจีวรานิ
ปังสุรสีวารานิ
สัพปะริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหา
ง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ชาวบ้านลูกลูกหลานทั้งหมดทอดเมื่อวานในเวลาบ่ายสี่โมง ก็รวมยอดได้หนึ่งล้านหนึ่งพัน หนึ่งร้อยบาท แต่วันนี้ก็มีหลายๆยอดก็มารวมกันอยู่อีกเพราะฉะนั้นยอดสุดท้ายก็ต้องเททานแล้วก็จะได้รวมยอดมาเป็นยอดรายหลักเท่าไหร่รายใหญ่เท่าไหร่ ซึ่งมาร่วมด้วยที่บริจาค ปาริปูเรนติสาครัง เอ เม เอตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนา วันทันติอายุวันโน สุขัง
พลัง